อ่าปฏิญาณเลย
กูมีเงินอยู่สิบล้านกูไม่สนกูให้แก๊งอื่น จบ
จริง
มึงว่าไงโอเคไหมอันเนี้ย
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหม
เป็นแผนอีกอะเห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
คือเงินอ่ะอย่าไปเสียได้อย่าไอ้เหี้ยปล่อยแม่งไปเลยสัก
ทีละหนึ่งทีละสอง
ถ้ามึงไปซื้อมาห้าเลยกูเดี๋ยวกูเก็บใส่รถ
ได้
จะเจอละครเจกับปังคุงไอ้เหี้ยพวกแม่งอ่ะ
ไอ้ไอ้คนชื่อหยิกก็จะร้องไห้มึงก็จะไปบอกเขา อุ้ย
เดี๋ยวประมูลบ้านกูเอาเงินให้แก๊งอื่นประมูลด้วยไอ้เหี้ย
ปั๊มปั๊มปั๊มร้านค้า
เดี๋ยวประมูลบ้านกูเอาเงินให้แก๊งอื่นด้วยไอ้สัตว์ไม่เอาด้วยไอ้เหี้ยไม่เอาเองด้วย หมันไส้ไอ้เหี้ย ตัดบัฟสกวนตีนเลยเอากูแบบว่าได้ไอ้เหี้ย
ละครลิงเหรอ
เออเดี๋ยวถ้ากูเงินไม่พอกูเอาเงินให้นั้นด้วยไอ้เหี้ยสิบยี่สิบเอ็มอ่ะไอสัตว์ให้เลยไอ้เหี้ยความแค้นไอ้เหี้ย
แม่แม่งได้
เออไม่ให้แม่งได้อะไอ้เหี้ย เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเวลาเจอกูเห็นข้างแล้วกูใช้เงินนะไอ้สัตว์พวกเนี้ย ลุงมีถึงเหรอยี่สิบเอ็มอ่ะถึงครับกาชามาผมเติมยัดอยู่แล้วถึงยังไงถึงครับ น่าจะได้ประมาณสักสิบเอ็มนะของผมอ่ะน่าจะถึงอ่ะแสนหนึ่งอ่ะน่าจะได้ปะ น่าจะได้แหละแสนหนึ่งอ่ะห้าล้านอ่ะเกินห้าล้าน
จุกมึงขออาหารเขามึงมาต้มดิ
ลุงเรียกอะไรลุงเรียกอะไรเดี๋ยวกินให้
ขออาหารเด็กยังมาต้มดิ
ลุงเรียก เอ้าลุงกดผิดเวรกรรมเลย
หนึ่งศูนย์เก้าเก้า
อ่าอ่าไป กดผิดซ่อมให้ลุงทีนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวกดดันรถ
ไปแล้ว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 
ซ่อมละ ไอ้สกอ
บ้านอ่ะบ้านไม่รู้วันไหนอ่ะแต่ไม่รู้ประมูลรถเผลอๆผมไม่เอาด้วยผมแบบ เล่นแค้นอ่ะไอ้เหี้ยฝังหุ่นอ่ะเงินกูจะไม่ใช้ด้วยสัตว์กูจะเอาเงินน่ะตบหน้าพวกมันไอ้เหี้ย มีเงินเยอะใช่ไหมได้เดี๋ยวกูให้เงินแบบให้แก๊งอื่นฟรีอ่ะแบบไม่เอาแบบไม่สนน่ะ ให้แม่งไปเลยอ่ะนึกภาพออกไหมฮะให้แม่งไปเลยอ่ะกูเติมกาชาเพื่อมึงเลยแก๊งอื่นอ่ะ จริงๆผมทำจริงด้วยผมไม่สนด้วยถ้าผมแค้นอ่ะ ใช้เงินแบบว่าไม่สนโลกอ่ะ ศักดิ์ศรีอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง ค้ำคอพวกเนี้ย แบบส่วนตัวแค้นส่วนตัวไอ้พวกบัฟอ่ะแบบกูจะให้พวกมึงแบบอกแตกตายอ่ะเวลามึงไม่ได้บ้านอ่ะ อ่ะสามห้ามาช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่สนแล้วช่างแม่งช่างหัวแม่ง สามห้าค่อยไปหาซื้อเขาก็ได้
ไม่สวย
เลเบลเปล่าเลเบลเปล่า
เอ้ยมันมันมันต้องไปกาลาดที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
ไปไปไปดูกระดาษไปดูกระดาษไปดูกระดาษ
คาสิโนไง ไม่ยาก
ละครลิงปีนต้นมะพร้าว
มันมันน่าจะไป reset อ่ะ ไปรอออกที่ไหนสักแห่งสักแห่งอะ ซึ่งใกล้ๆอ่ะ
กูมันได้อยู่นี่ปะเนี่ยรถมันเนี่ย ดูในห้องน้ำดิ ห้องน้ำไปดูในห้องน้ำ
จะบอกนะว่าตำรวจพอปุ๊บไปแล้วอ่ะ
ดูในห้องน้ำดิ
เติมล้านนึงพี่เอสจะได้รถทุกคันครับ
ร้านหนึ่งก็เฮียแล้วฮะ เฮ้ยเซิร์ฟจะรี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  เซิร์ฟจะรีเซิร์ฟจะรี
<laughs>
<laughs> ตัวตีตัวตีเพื่อน
เก็บไม่ได้อ่ะ
ตัวตี มันบอสมีพลัง
เล่นดับเลยอะเล่นดับเลยอะ
ติดมันติดกิ่งไม้อะดิ
โอ้โห
ไม่มันติดรถมันติดรถคันนี้แหละพี่
ไม่มันรีแล้วมันเข้าอยู่แล้วลุงมันเข้ากระลาดอยู่แล้ว
ไม่เข้า
เข้าเข้าปรับแล้ว
ใช่เหรอ
เข้าเข้า
ใช่ใช่ใช่เข้าตลอดเก็บไหนก็ได้ เขาตัดปัญหาให้เขาดึงนะเขาชอบให้แบบดึง
ไอ้เซิร์ก เซิร์ก เซิร์ก
อ่ะลุง
กูรู้แล้วประมูลรอบหน้ากูทำไงประมูลบ้านอะเราไม่เอา
ทำไม เอา
เลขแม่งก็ต้องไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออถ้าถ้ามันไม่ยอมจบนะถ้ามันยื้อถึงตอนนั้นอะเราเสีย
ใช่ใช่แล้วมันยืนกูไม่กูจะยอมเสียเงินอะไปให้แก๊งอื่นที่มีตังค์เว้ย
เออเสียเงินไม่ว่าเออเสียหน้าไม่ได้ไงก็กูเด็ดเสียหน้าไม่ได้ไงเราเสียหน้าไม่ได้เออแล้วเราแบบ
ใช่สัตว์แต่กูทำจริงด้วย ไปประชุมกัน
พูดตะโกนในงานเลยเนาะพูดตะโกนในงานเลย
ใช่
มันได้ยินเลย
ไอ้มาประชุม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 แป๊บนึงมานี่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 
เสียตังค์ไม่ว่า โอ้ย
โอเค
ฮิวด้วยตีฮิวด้วย
ฮิวฮิวฮิวได้ครับหนึ่งหนึ่งสามหก หนึ่งหนึ่งสามหก
เดี๋ยวจะฟังแผนใหม่ แผนใหม่กับ Diamond Head ตอนนี้มันบัฟเราไม่เอาทรงเลย เรานั้นโกรธแค้นมากตอนนี้โดยเฉพาะกู
เหรอ
อ๋อ
กูไม่ได้มีสิทธิ์ในมันบัฟเลย
ไม่แต่รู้ไม่แต่แต่แต่รู้ไหม กูจะทำยังไงกูจะให้พวกเด็กๆที่มันบัฟกูกรีดกรีดร้องเว้ย
เรา
อยากฟังไหม
ขีดเราอยาก
กูว่าตอนเนี้ยมันมีหลายแก๊งเว้ยที่จะเอาบ้านรวมถึงเราด้วยถ้าเราไม่ได้ไดมอนด์เฮดก็ไม่ได้
อ่า อ่าปฏิญาณเลย
กูมีเงินอยู่สิบล้านกูไม่สนกูให้แก๊งอื่น จบ
จริง
มึงว่าไงโอเคไหมอันเนี้ย
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหม
เป็นแผนอีกอะเห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อ่า
คือเงินอ่ะอย่าไปเสียได้อย่าไอ้เหี้ยปล่อยแม่งไปเลยศักดิ์ศรีแม่งค้ำคอต้องให้พวก
ใช่
จริง
แม่งกรีดร้องไอ้เหี้ยแล้วรออีกสอง
จริง
จริง
สามเดือนไอ้สัตว์
จริง
ใช่
ถ้าเราอยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีเราจะอยู่ทำไมใช่ไหมลุง
ใช่
อืมถูก
เงินอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่แล้วมันก็หายไปอยู่ดีไอ้สัตว์
ถูก
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เอองั้นก็ตามนั้นไอ้เหี้ย
จริง นี่ แหละ
ตามนั้น
แง่
แต่ความจริงแล้ว <laughs> เงินเราหมดตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว
ไม่เดี๋ยวราคาชามาไงแสนหนึ่งก็น่าจะได้สิบล้านอ่ะไอ้เหี้ย
เกินเกินมีผมอยู่เกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อันนั้นอัน
เย้
เช็ด
นั้นของระเบิดเก็บไว้ความแค้นที่มันส่วนตัวเอาของผมเอง
ดาวดาว ดาวพูดอย่างงี้ก็อุ่นใจ
โอเคโอเค
ใช่ของว่าเองว่าเติมสิบสิบลูกมาแล้วกันวะ มันมีแค่สิบลูกอะไอ้เหี้ยไม่มีงบแล้วอะ
หนึ่งหนึ่งสามหกครับหนึ่งหนึ่งสามหก
โอ้โหเชี่ยมึงดูฟาเต้ดิ
อะไรอ่ะ อะไรฟาเตสวะไอ้เซิร์ก อะไรฟาเตส
รูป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 ในทวิตลุง
อะไรอ่ะ อุ้ยเฮียนครบาลไอ้สัตว์
โคตร
เฮีย
โคตรเยอะเยอะมาลุงไอ้โอ้โหแล้วโอ้
เฮียซิกตี้ซิกไอ้สัตว์กี่คนวะน่ะ
โอ้โหแม่งอวดจำนวนเหรอวะเนี่ย
อุ้ยเฮียฟาเตสไอ้สัตว์
โคตรเยอะอะแต่ละแก๊งก็
ใครได้แชมป์วะใครได้แชมป์วะใครได้แชมป์บิ๊กนี้วะใครได้แชมป์บิ๊กนี้วะ
โอ้ยเฮีย
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าเยอะ
เฮียมึงดูนครบาลดิไอ้สัตว์
ตัดภาพมาที่เราดิ เจ็ดคน
กลัวเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์เลอะเทอะ
แม่
ไอ้แจ็คแจ็คเล่นไม้กับกูดิมึงเล่นไม้กับกูดิ อืมแม่งสไลด์มาด้วยไอ้เหี้ยประเด็น อื้อหือแล้วกูวิ่งไปทำเหี้ยอะไรน่ะ แต่ผมรู้จังหวะเข้าแล้วไก่แจ็คน่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย มันจะมีหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนะนั่น
เลขเลขหนึ่งหนึ่งสามหกครับลุง
อยากลองอีโมไม้มา
อ่าไม่เล่นหมัดดูดนะไม่เล่นหมัดดูดแล้วกัน ไม่เล่นหมัดดูด
แล้วกูต้องฮิวมึงไอ้เหี้ย
ไหนไหน
เหี้ยใครกดเคสอ่ะ โอ
มันเด้งเองมัน้เด้งเองมันเด้งเองมันเด้งเองหมอมันเด้ง auto
หมอมันเด้ง auto แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะหัวแข็งแจ๊คเดี๋ยวกูจะลองหัวแข็งนะ
แล้วมันด่าไปเซิร์ฟเซิร์ฟเลขอะไร
ได้ครับ
เซิร์ฟเลขอะไรโรเบิร์ต
เกี่ยวหัวแข็งไม่เป็น
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะ
อ๋อรู้ละ อ่ะหัวแข็ง รู้ละ มาแข็งให้ดู
หัวแข็งมาก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เดี๋ยวไม้กูบาแจ็คไอสัตว์ เฮ้ย เชื่อเจ้าของจริง เชื่อเจ้าของจริงไอ้สัตว์
ถ้าถ้าตัดอันนี้ไปอาจจะ
นี่สัตว์ คนละชั้น คนละชั้นนายหนู คนละชั้นไอ้หนู ไม้ไม่มีใครชนะกูได้แล้วตอนเนี้ย โอ้ เกียร์ไปกดปั๊มยา เกียร์วิญญาณไอเกียร์สิงกูไอสัตว์ วิญญาณไอเกียร์สิงกูไอเฮียแจ็ค ตึงเปียะตึงเปียะตึงเปียะ อืม
พอเซิร์ฟดีละเซิร์ฟดีละเซิร์ฟดีละโอ้ยโอ้ย
ให้อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยู่ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องฮิวเดี๋ยว
รีประเทศรี
ไอ้ตั้มไงชนะเมื่อวานโอ้มัน timing ครับมันไม่ใช่แบบยืนสู้หนึ่งหนึ่งไงมัน timing หมายถึง มันไม่ได้แบบยืนมาตั้งจังหวะกันเมื่อวานนี้ผมไปถีบด้วยก็เหมือนเมื่อวานในที่เล่นกับไอ้ ที่ร้องเพลงอ่ะ เอ็น ที อาร์ เวลามันสไลด์มาใช่ป่ะแล้วจังหวะที่เราจะตีเป็นท่าธรรมดาเพื่อไม่โดนขี้อ่ะมันจะวิ่งไปถีบ ตอนสไลด์อ่ะ ผมเห็นพี่เกียร์บอกว่าเงยหน้าขึ้นไม่ได้ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยครับ ไม่ได้ช่วยครับแต่ว่ามันเป็นความเคยชินที่ผมเคยใช้ไง แล้วแต่คนว่ามันชอบแบบตีแบบไหนอะไม่พลาดมันไม่ได้ช่วยเลย มันไม่ช่วยคิดง่ายขึ้นด้วยมันมันขึ้นอยู่กับแบบว่าผมเล่นมาแบบนั้นมาตั้งแต่แรกเลยฮะมันติดเป็นนิสัย คนเล่นไม่เหมือนกัน จะให้ทำตามเขาไม่ได้เหรอฮะวิธีเล่นมันแตกต่างกัน
สิบเอ็ดเดือนแน้ว
เจ็ดเดือนแล้วคิด อะไรเกียร์เหรอคิดสี่ สี่สี่ คุณด้วยนะครับ subscribe นะฮะยินดีต้อนรับนะครับ เด็ดเย่พีได้แล้ว แย่พีได้แล้วฮะตัวนี้ผมได้มาละ ตัวนี้ผมก็พีมานะแม่งตัวใหญ่มากเลยอ่ะก็เลยเลือกมาใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้ฮะตัวนี้ซื้อตัวนี้มาแทน เนี่ยผมเอาตัวนี้มาแต่มันใหญ่ไปไม่ใช่ เฮ้ย มันใหญ่จัดเลยอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นแทนละ แบบซีนน้ำน้ำไม่ ดูตัวแม่งเดี๋ยวให้ดูนะโคตรใหญ่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้ดู
ลุงแล้วพวกไม้กอล์ฟไม้เบสบอลไม่มีประโยชน์เลยหรอครับบวกเยอะเยอะ
มี เดี๋ยวมันมีบวกอะไรขึ้นมาไม่รู้อะ เชี่ยเท่อะ เชี่ยอย่างเท่อะดูดิตัวแม่งใหญ่สัตว์ ตัวแม่งใหญ่จริงเนี่ยต้องดูอันนี้ ต้องดูนี้
What's up guys, Tai here with conversation with real coming. Scale statue with height approximately sixty-nine centimeters
แม่งศูนย์ เจ็ดสิบเจ็ดอะไอ้เหี้ยตู้ผมใส่ได้แค่เจ็ดสิบห้า
with fifty-eight and length of fifty-nine, featuring his summoning shark and his favorite weapon Samehada. One of the highlights of this statue is Kisame is wearing the Akatsuki robe. This is very rare for a licensed studio to make an Akatsuki member that is very impressed when I first look at this statue.
ตู้ใส่ไม่ได้ครับผมต้องเล่นตัวอื่นแทนผมเล่นตัวเนี้ยเอ่อ เอ่อผมมาเล่นตัวนี้แทนครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวขายราคาเดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้ง ไม่มีเหรอวะ ไม่มีอ่ะมันไม่มีใน Google อ่ะ ไม่มีอ่ะ ต้องตัวนี้นะ เนี่ยลูฟี่หนึ่งหนึ่งตัวเบลเลอร์เลยอะ แปดหมื่นฮะแต่ว่าเราการการเราซื้อโมเดลอ่ะเราไม่มีพื้นที่ไงคนเรามันต้องมีพื้นที่ไว้ถ้าไม่มีพื้นที่แม่งทำอะไรยากจัด ขนาดบ้านผมยังเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังซื้อหาดูรถเอา เนี่ยผมกำลังกำลังตัดสินใจดูว่าจะเอาคันนี้เวลไฟ ไอ้มันมียี่ห้อหนึ่งอะไรนะเวลไฟปะ เอาผาดเอาผาดกับอะไรนะอีกตัวหนึ่งอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเอาอันไหนดีเขาบอกว่าอันเนี้ยมันสำหรับแบบ คนมีอายุอ่ะแต่อีกอันนึงมันคือวัยรุ่นอ่ะ เออเวลไฟอ่ะ เอาผ่าดีเหรอ แต่เอาผ่ามันน่าจะดีสุดแล้วปะ แต่ว่ามือสองอ่ะมันล้านแปดอ่ะไอ้เหี้ยแต่มือหนึ่งสามล้านแปดผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอามือสองดีไหม มันแพงอ่ะ เนี่ยสามล้านหกอ่ะไอเนี่ยสี่ล้านอ่ะไอ้เหี้ย คือเอาซื้อรถมายังไงกูก็เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย ต่อให้ข้างในมันจะหรูขนาดไหนที่นั่งมันจะ วี ไอ พี ขนาดไหนกูก็นั่งได้ตรงเนี้ย สามสี่เหรอสามสี่มันซื้อได้เว้ยแต่แค่ว่ามันติดประเด็นแค่ว่า ลูกผมอะ กำลังจะคลอดอีกคนหนึ่งอะมึงให้กูขับสามสี่ไหมไอสัตว์ นึกภาพออกไหมฮะ ไอ้เหี้ยมีรถครอบครัวยังไม่มีเลยไอ้เหี้ยซีวิกนี่ไม่ใช่รถครอบครัวแล้วนะของผมอะ คือซีวิกผมนี่ไม่ใช่รถครอบครัวแล้วอะไอ้เหี้ย จะไปเขาค้อยังเสียวเลยว่าแบบแม่งจะแม่งจะลงเขาได้หรือเปล่า อะไรนะ ที่มันอะไรนะที่มันมารอบแรก แรกพี่ที่บ้านผมซื้อมาห้าล้านนะพี่สี่ล้านนี่ยังถูกใช่เหรอไม่ของเรามัน option เยอะหรือเปล่า สามสี่นั่งสี่ อืมครับสามสี่นั่งสี่ครับใช่ครับใช่ครับสามสี่นั่งสี่ฮะ เดินทางไกลครับไปอย่างเงี้ยขับรถไปเขาค้ออย่างเงี้ยครับ ใช่ครับสามสี่นั่งสี่ลูกลูกเล็กอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ พี่เลี้ยงอีกหนึ่งนะครับ ไอ้เหี้ยสามสี่ นั่งสี่ ไอ้สัตว์ ชิบหายเหอะไอ้เหี้ยขวดนมเอาง่ายๆว่าของใช้อะ ของแบบรถเข็นเอยขวดนมเอยเสื้อผงเสื้อผ้าเอยของลูกนี่ก็เต็มกระบาลแล้วนะแพมเพิร์สเอย เอาเฮ้ยเอาพวกมึงสบายเฮ้ยสามสี่มึงอะไอ้เหี้ยยัด
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity อะ J K real อะ Fuck you wanna be อะ get it มาได้ rich อะ we the family อะ
กูเลี้ยวสับแบบโนรีกพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็